ทำหน้าไหนวะแก ทำหน้าเก้าสี่สิบ เก้าสี่สิบ
อันนี้เราทำให้
อะไรแกวะ
ฉันให้แกแบมือมาดี
เล่นอะไรแกเนี่ยอ่ะจะให้อะไรเรา
หัวใจเราให้ดีๆนะ
เฮ้ย เล่นอะไรของแกวะเจ๊
ก็มันเบื่อ เอาเถอะดูแลหัวใจให้ดีๆ ไม่ ถ้ามันเป็นอะไรไปไม่ให้แกตาย
จิ๊บเอ้ย
อ้าวนักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาอบอบอุ่นร่างกายกันนะครับอ้าวนักเรียนกางแขนออก
แขนออก
เออกางแขนออก
อยากไปอยากไป
เอามือลง อ่าเดี๋ยวครูจะหานักเรียนผู้ช่วยนะครับหนึ่งคนแถวนี้นะครับคนสุดท้ายมาออกมานำเพื่อน warm up ร่างกายอบอบอุ่นร่างกายครับเร็ว นี่ครับ อ่าท่าที่หนึ่ง ทำท่าที่หนึ่งครับ
กระโดดตบสิบครั้ง
โดดตบสิบครั้งครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้า สิบ
อ่าเดี๋ยวหลังจากที่เราอบอุ่นร่างกายเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะให้วิ่งรอบสนามนะครับ
เฮ้ยจิ๊บ แกเป็นไรวะ จิ๊บ จิ๊บ จิ๊บ
เฮ้ยจิ๊บเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยตื่นดิวะเฮ้ยไปตามครูดิวะ
เออเดี๋ยวแป๊บนึง
จิ๊บ เฮ้ยแป๊บนึงนะเว้ย จิ๊บ ตื่น
ที่เธอ
พูด
ใจ
แสงดูแล
อะไร
จากการที่เราดูจากประวัติของคนไข้นะคะ แล้วก็การตรวจร่างกายเบื้องต้นเนาะ เราจะพบว่าน้องมีอาการคล้ายคนที่เป็นโรค หัวใจนะคะคือโรคพวกนี้เกิดจากกรรมพันธุ์ได้
ครับ
ซึ่งกรรมพันธุ์เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดโรคแบบนี้ เนาะ ถ้ายังไงฝากคุณครูพาเด็กมาตรวจสุขภาพ เพื่อเช็คให้ละเอียดอีกทีนึงว่าน้องเป็นหรือเปล่านะคะ แล้วก็ฝาก เอ่อ ฝากข่าวถึงครอบครัวน้องด้วย เนาะ แล้วก็สังเกตอาการผิดปกติต่างๆ ที่ ที่จะทำให้น้องต้อง ต้องเข้าพบแพทย์ทันทีอะค่ะ เช่น อาจจะมีอาการหายใจหอบเหนื่อยมาก ขาบวม สั่น วูบ หมดสติไปเลย โดยที่ไม่รู้ตัว นะคะ
ครับผม แล้วถ้าจิ๊บเป็นโรคหัวใจจริงๆเขามีสิทธิ์รักษาหายไหมครับ
ถามว่ามี ถ้าเป็นโรคหัวใจใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าเป็นโรคหัวใจคือถ้าโรคหัวใจคือมันเป็นโรคเรื้อรัง ซึ่งมันต้องได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องจนถึงเสียชีวิต
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใจน้องเขาดี สุขภาพใจดี กายดี ถ้าเรารู้จักรักษาแล้วก็ดูแลตัวเอง เขาก็จะอยู่ได้ในสังคมแบบปกติทั่วไปค่ะ
ครับ เฮ้ย ไหวไหมเนี่ย ไหวจริงเหรอหน้าแกซีดๆนะเว้ย
แกเราโอเค
ถ้าแกไม่ไหวแกก็ลาไปพักโรงเรียนสักสองสามวันก็ได้นะเว้ย
เราโอเคแก
อืม โอเคก็โอเค สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับลูก
เอ่อจิ๊บอยู่บ้านไหมครับพ่อ
อยู่ข้างบนเมื่อเช้าไม่ยอมลงมาไม่รู้เป็นไร
ผมขอขึ้นไปหาเขาได้ไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตามพ่อไปตามให้นะครับ
อ๋อโอเคครับ
แกมีอะไรจะพูดกับฉันเหรอ
ออกกำลังกายกันอะ เฮ้ย พ่อครับผมขอพาจิ๊บไปออกกำลังกายนะครับ
ได้ฝากดูแลจิ๊บด้วยนะจิ๊บไม่ค่อยสบายอ่า
ครับครับพ่อ เห็นไหม
นิดนึง ไหวอยู่
นี่มันกี่โลแล้วเนี่ย
โอ้ เริ่มเหนื่อยแล้วละแก
หน่อยเนาะจะได้หายไปปะ เอาเปล่า
ไหวอยู่ไหวอยู่
แล้วไหวบอกนะเว้ย เจ็บ ฉันจะเป็นคนดูแลเรื่องออกกำลังกายตามที่หมอสั่งฉันอีกนะ ส่วนเรื่องอาหารพ่อแกก็คงทราบแล้วแหละ อืม ฉันก็ไปถามหมอมาบ้างแล้วนะ ว่าการรักษาโรคหัวใจน่ะ ต้องไม่สูบบุหรี่ ซึ่งแกไม่ได้สูบบุหรี่อยู่แล้วใช่ป่ะ
ใช่
อืม ส่วนเรื่องออกกำลังกายเราจะขออาสาดูเรื่องนี้เอง โอเคเราก็จะไม่กดดันแกนะเว้ย แต่พอเข้าที่เข้าทางเราก็จะพิจารณาตัวเองว่าจะทำไงต่อ งั้นเราไปเดินไวกันเลยปะเอาเฮ้ยจิ๊บอะไรวะเหนื่อยแล้วเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยอย่าท้อดิวะพยายามอีกหน่อยวะ
พยายามเหรอ ฉันต้องพยายามอีกแค่ไหนทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน
อ่า
และครอบครัวของฉันด้วย แกไม่ต้องมายุ่งกับฉันหรอก
ฉันจะให้โอกาสแกไปคิดนะเว้ย ถ้าแกคิดได้เมื่อไหร่แกก็บอกฉันละกันนะเว้ยฮัลโหล
แก วันนี้แกจะมาไหม
แล้วแกอยากจะให้เราไปเปล่าล่ะ
แกมีหน้าที่ดูแลหัวใจเราให้ดีๆไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่มาแกตาย
โอเคครับ ไปเดี๋ยวนี้แหละครับครับไปเนี่ยนะ
นี่ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรเลย จิ๊บ หมอว่าไงบ้าง
เออ เออ
เล็บ
หมอบอกฉันว่า ฉันสุขภาพดีขึ้นมาก แต่แค่ต้องไปตรวจสุขภาพและรับคำแนะนำจากหมอตามที่หมอนัดขอบคุณแกมากนะนิก
ดีใจนะเว้ย
เฮ้ยขอบคุณแกจริง
ไม่เป็นไรเพื่อนกันเว้ย
ยามเธอหวั่นไหวมองไม่เห็นใคร อย่างน้อยก็เหลือสักคนที่ห่วงใย ไม่ไปไหน ไกล ไม่ลืมหัวใจที่เธอต้องพบเจอฉันขออาสาดูแลให้เธอ นั้นหาย ดี